ชวนทำเมนูแซ่บอีกแล้วจ้า วันนี้จะชวนทำผัดมะเขือยาวใส่ปลากระป๋องนะคะ นี่จะเป็นมะเขือยาวที่เราซื้อมานะคะ หั่นเป็นเฉลียงเฉลียงแบบนี้เลยจ้า หั่นให้หมดเลยค่ะ วันนี้เราใช้ที่สองลูกนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหั่นพริกต่อค่ะ พริกที่เราจะใส่หรือที่เราจะใช้ก็จะมีพริกเหลืองกับพริกขี้หนูนะคะ หั่นให้หมดเลยจ้า หลังจากนั้นเรามาเด็ดใบโหระพากันค่ะ โหระพาเราเริ่มแก่แล้ว ต้องรีบทำให้หมดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ปลูกใหม่นั่นเองค่ะ หลังจากนั้นเราตั้งน้ำมันนะคะ เราจะเอามะเขือยาวของเราลงไปทอดในน้ำมันแบบนี้ก่อนเลยค่ะ ทอดไปด้วยความเร็วๆ นะคะ หลังจากนั้นเราก็ช้อนขึ้นมาได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมผัดเลยค่ะ เราใช้เป็นกระเทียมเจียวนะคะ ผัดให้หอมเลย ใส่น้ำมันหอยลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยมะเขือที่เราทอดนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็มาปรุงเครื่องนะคะ ใส่ผงนัว ใส่ผงปรุงรสนะคะ เพิ่มความเข้มข้นนั่นเองจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวจ้า ตามด้วยปลากระป๋องนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลากระป๋องเราใช้แค่กระป๋องเดียวนะคะวันนี้ เนื้อปลากระป๋องเขาก็จะซึมเข้ากับเนื้อมะเขือยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะใส่พริกที่เราหั่นนะคะ เพิ่มความเผ็ดให้เขานั่นเองค่ะ เทพริกที่เราหั่นลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอให้ปลากระป๋องของเราเดือดๆ นะคะ เราจะมาทำการชิมกันค่ะ แม่ค้าหน้าสดมากเลยค่ะ ชิมแล้วอร่อยแล้วนะคะ รสชาติพอดีแล้ว เราก็จะใส่ใบโหระพาของเราลงไปเลยจ้า ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นเราก็ผัดให้คลุกเคล้าอีกหนึ่งทีนะคะ ว้าว กลิ่นใบโหระพานี่หอมโชยขึ้นมาเลยค่ะทุกคน มาดูใกล้ๆ ค่ะ ผัดมะเขือยาวปลากระป๋องของเราค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เสิร์ฟให้กับทุกท่านได้ทานนะคะ เมนูนี้มีใครยังไม่เคยทานไหม ไม่เคยทำไหม ลองไปทำทานนะคะ อร่อยค่อนข้างมากๆ มากๆ เลยค่ะ แม่ค้าการันตีว่าอร่อยจริงๆ ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หากชอบกดไลค์ หากใช่กดแชร์ให้กับแม่ค้าได้นะคะ อร่อยยั่วๆ เลยค่ะ แม่ค้าการันตีค่ะ ใบโหระพายาวๆ แบบนี้ก็อร่อยมาก